มาสวนตาดอนกับใยน้อยไปมีสะพานพร้อมบ้านสวนตาดอนอะน้อยใยสวยมาฝากดี เอาวัน oh, ี <occurs> yeah, yeah. Mm ้ว hmm. yeah, uh ัน huh. ท uh ้าจอบปวกเอามาแป้งมาทยเลยพอตัว้ิเออนี่โอ้ยอีกตอะรเนี่ยมาเจียวรถปาทาไปเอาก็เลยมาเอาขึ้นมาวาย่าล้รูนเลยเอาปลานเอาไว้งไปอยางนี้นมัมันขึ้นอางหัวไม่ได้อาจารย์อพี่นยอ้ยปลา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 รปลา้าแจัมื่ปลา ปาดปายังทำดนวดมันบ oh. ักไงปาโอ้โหปาน้อยด้ไหมจะปายักนวดปาขอขอแน้ยัตขอไปเลี่ยงแน้ยักตัวปาเบิกป่ปาเบิกอละปากสวอยอยู่วานอีกตุดดอนวานอีกอือออ่อนเด้

ปลาปลาดุกปะเนี่ยโอปลาโอปลาสักโอปลาปลาบึกปลาบึอกก็น <analyze anthropology> ี <lequel> ่ปลาดุกกระนีปลาดุกไงกระนี้ปลาดุกไงกระนีปลาดุกบ้าในมัน